กลับเข้ามาสู่รายการ Headline บ่ายวันนี้นะครับ ทาง Clean Radio เอฟ เอ็ม เก้าสิบสองจุดห้า และสร้างสุข Channel ซึ่งออกอากาศทาง V Cable ที วี V Cable ที วี และสร้างสุข ดอท เน็ต รวมถึง App Store ของสื่อสร้างสุขนะครับ กลับมาสู่ช่วงของอาเซียนนะครับ เมื่อวานนี้งดเว้นไปวัน
ครับ
เพราะว่ามีประเด็นเขาวิหารนะฮะ เดี๋ยวอาจจะเป็นวันนี้และวันพรุ่งนี้ครับ มาถึงช่วงอาเซียนครับคุณนพรครับ วันนี้มีประเด็นอะไรที่น่าสนใจครับ
วันนี้ก็หยิบเอาข่าวคราวนะครับ เรื่องราวของการค้าขายรถจักรยานยนต์ที่เวียดนามมาฝากกันนะครับ ถือว่าเป็นข่าวที่เป็นอัปเดตนะครับ
อืม
ถ้าเผื่อใครที่เคยไปศึกษาดูงานหรือว่าไปเที่ยวที่เวียดนามไม่ว่าจะเป็นเวียดนามเหนือหรือเวียดเวียดนามใต้
ฮะ
สิ่งหนึ่งที่คนไทยเราจะทึ่งมากคือหนึ่งคือการขับรถที่บีบแตรแบบสนั่นหวั่นไหวครับ
<laughs> ถ้าเป็นบ้านเราก็หนวกหู
นะครับ ครับ และก็ดูเหมือนว่าสัญญาณไฟจะมีน้อยมาก แต่ว่ารถไม่เกิดอุบัติเหตุนะครับ
อื
คือต่างคนต่างต่างขับไปข้างหน้าครับ
ม
อย่าไปดูข้างๆนะครับ ขับไปข้างหน้าแล้วเขาจะหลีกให้แก่คุณเองครับผม
อืม
แล้วเราพบว่าประชากรของเวียดนามนี่ทั้งประเทศมีอยู่ประมาณ เก้าสิบ ล้านคนนะฮะ มากกว่าประเทศไทยเรา ของเรานี่ประมาณ เจ็ดสิบแปด ล้าน เอ่อ หกสิบแปด ล้านนะครับผม ของเขานี่ เก้าสิบ ล้าน เชื่อไหมว่าในประชากร เก้าสิบ ล้านนะครับ
อืม
มีประชากรรถมอเตอร์ไซค์ครับ จักรยานยนต์นี่ครับ
ครับ
ลองเดาสิคุณคุณสุชัยครับ จะมีเท่าไหร่ครับ
โอ้เดาไม่ถูกแล้วครับ
มีประชากรคนนี่ เก้าสิบ ล้าน มีประชากรรถจักรยานยนต์นี่ทั้งประเทศคิดว่าจะประมาณสักเท่าไหร่ครับ
อืมเดาไม่ถูกเลยฮะมันน่าจะไม่มันก็คนส่วนใหญ่ก็น่าจะใช้รถยนต์รถมอเตอร์ไซค์เหมือนบ้านเรานะฮะ
ก็ให้เดาไง ให้ก็ให้เดานี่แหละฮะ
ไม่เดานะฮะโอ้ยเดาผิดเดี๋ยวก็หน้าแตกอีกนะฮะ
ไม่เป็นไร ก็ลองผิดลองถูกไปเรื่อยครับผม
เอาเก้าสิบล้านเหรอฮะ
เก้าสิบ ล้านเป็นรถ
เอาสักล้านหนึ่งไหมฮะ
รถมอเตอร์ไซค์นี้สักล้านหนึ่ง
สักล้านหนึ่ง
รถยนต์ล่ะครับประมาณเท่าไหร่ครับผม รถยนต์
โอ้รถยนต์นะฮะเออนี่มีตะกี้บอกจักรยานไม่ใช่เหรอฮะ
เมื่อเมื่อกี้จักรยานยนต์จักรยานยนต์
จักรยานฮะจักรยาน
ก็มอเตอร์ไซค์เดี๋ยวพูดง่ายๆนะในเก้าสิบ
ตะกี้
ล้านนี่มีมอเตอร์ไซค์อยู่ทั้งหมดกี่
ล้านหนึ่ง
ประมาณหนึ่งล้านคันนะครับ
เอ่อ
แล้วก็เป็นรถยนต์ประมาณสักเท่าไหร่ฮะ
รถยนต์สักเท่าไหร่ดีฮะ
อ่า
สักสิบล้าน
สักสิบล้านนะครับผม
อ่านี่มั่วเลยนะฮะ
ครับผมเพราะว่า
ขายขายหน้าขายตาอีกแล้ว
เพราะว่าเพราะว่าไม่
ไม่มีหลักการเดาอะไรเลยทั้งสิ้นไม่เคยไปเวียดนาม
คือไม่ไม่เคยไปเวียดนามด้วยนะครับ
อ่า
ปรากฏว่านะครับประชากร เก้าสิบ ล้านครับเป็นรถมอเตอร์ไซค์ครับทั้งสิ้นเพียงแค่ สามสิบเจ็ด ล้านคันครับ
โอ้โห อะไรมันจะเยอะขนาดนั้นฮะ
ก็ลองคิดดูว่า สามสิบเจ็ด ล้านคัน แล้วก็เป็นรถยนต์เพียงแค่ สอง ล้านคันครับ
อื
เพราะฉะนั้นถือว่าเวียดนามนี้เป็นประเทศที่มีประชากรรถมอเตอร์ไซค์มาก
ม ครับ
ก็เลยทำให้ผู้ประกอบการรถมอเตอร์ไซค์นี่ครับจักรยานยนต์นี้ไปตั้งโรงงานอยู่ที่เวียดนาม
อืมอืม เวียดนามเลย
เยอะเลยครับ ไม่ไล่ไปเลยครับตั้งแต่ Honda
ครับ
Yamaha
ยามาฮ่า
Suzuki
ซูซูกิด้วย
อ่าแล้วก็มีทางด้านยี่ห้อจากอิตาลีคือ พิคาจิโอเนี่ยฮะนะฮะตัวนี้ก็ไปตั้งโรงงานด้วย
อืม
แล้วก็มีของจีนด้วยนะฮะมีของจีนด้วยก็ไปตั้งโรงงานอยู่ที่ทาง
ครับ
พี อาร์ จี โอ เนี่ยฮะเป็นของอิตาลีนะครับ
เขามีอุบัติเหตุเหมือนเราเยอะเหมือนเราไม่รู้เปล่านะ เพราะมีมอไซค์เยอะ อุบัติเหตุมอไซค์ของเรานี่เว้นทุกวัน
อืม
ไม่เว้นทุกวันเลย
ของ อุบัติเหตุของเวียดนามนี่น่าจะน้อยกว่าเมืองไทยนะฮะเพราะว่าเขามีข้อจำกัดการวิ่งด้วยความเร็ว
อ๋อ
คือความเร็วที่เขาวิ่งได้นี่คือไม่เกินหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ
ครับ
ดังนั้นการวิ่งระหว่างเมืองนี่ก็ทำมันถึงทำให้เราเดินทางได้ล่าช้ามากครับเพราะมีการข้อจำกัด
อื
ทีนี้พอเป็นอย่างนี้คนก็เลยแห่แห่ไปตั้งโรงงานผลิตมอเตอร์ไซค์อยู่ที่เวียดนามเพราะว่าเห็นว่ามีความต้องการเยอะครับแต่ทีนี้ข้อมูลออกมานี้ล่าสุดเป็นที่น่ากังวลใจเหมือนกันว่าตอนนี้ความต้องการซื้อรถมอเตอร์ไซค์ของเวียดนามน่าจะถึงจุดอิ่มตัวแล้วครับ
ม ครับ ครับ อืม
เพราะว่า เมื่อเปรียบเทียบกับปีห้าสี่กับปีห้าห้าปรากฏว่ายอดขายของปีห้าสี่กับปีห้าห้าต่างกันนั่นคือแทนที่ยอดขายเพิ่มมากขึ้นกลายเป็นว่ายอดขายกลับลดน้อยลงโดยทางด้านปีห้าสี่นะครับมียอดขายรถมอเตอร์ไซค์อยู่ประมาณสามล้านนะฮะประมาณสามล้านสี่เอ่อน่าจะประมาณสามล้านสี่แสนคันนะครับ
ครับ อืม ครับ ครับ
แต่ว่าพอมาถึงปีห้าห้าอ่ะปีห้าห้านี้เหลือเพียงแค่สามล้านหนึ่งแสนคันครับก็แสดงว่าความต้องการซื้อลดน้อยลงแล้วปีห้าหกนี้ก็คือคาดว่าจะลดลงไปอีกครับ
อืม
พอเป็นอย่างนี้ปัญหาคือว่าบริษัทที่ไปก่อตั้งโรงงานอยู่ที่เวียดนามเนี่ยที่เราไล่มาเมื่อสักครู่นี้ครับ
ครับ
Honda Yamaha Suzuki Picaggio และก็ของประเทศจีนนะฮะ
ครับ
Y ยี่ห้อ วาย เอ็ม อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยฮะ
อืม
ถ้าเผื่อเป็นอย่างนี้ก็แสดงว่าตลาดของเขาน่าน่าจะล้นแล้ว
อ้อ
ดังนั้นถ้าเผื่อใครที่จะไปตั้งโรงงานผมว่าต้องเปลี่ยนทิศทางแล้วทีนี้ครับต้องหัน
ถ้าจะไปตั้งโรงงานมอไซค์
อ่าก็ต้องเปลี่ยนทิศทางแล้วเพราะว่าตอนนี้ตลาดเริ่มอิ่มตัวแล้วจะต้องเน้นไปการส่งออกครับก็เลยกลายว่าตอนนี้ทิศทางของผู้ประกอบการรถมอเตอร์ไซค์ที่เวียดนามนะครับแทนที่จะมุ่งขายในเวียดนามเองก็กลายว่าต้องไปขายอยู่ที่ต่างประเทศแทนทีนี้ครับ
อื ม อืม ครับ
เนื่องจากว่าความต้องการซื้อลดน้อยลงทีนี้ตลาดที่จะไปรองรับนะครับรองรับของเวียดนามนะฮะในการส่งออกก็จะประกอบไปด้วยลาวญี่ปุ่นเออญี่ปุ่นไม่ไม่น่าเป็นไปได้นะฮะเพราะว่าญี่ปุ่นนี่คือไม่ใช้มอเตอร์ไซค์นะฮะลาวมาเลเซียกัมพูชาฟิลิปปินส์ปากีสถานและก็อิตาลีครับนี่ก็คือเน้นการส่งออกมากยิ่งขึ้นนะครับแทนที่จะผลิตจำหน่ายภายในประเทศของตนเองนะครับทีนี้ในแง่ของทางด้านรถมอเตอร์ไซค์ที่ผลิตจากไทยทีนี้ครับ
อืม อืม
ยอมรับว่าเท่าที่ผมไปศึกษาดูงานมานะฮะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นในกัมพูชาในลาวสองประเทศนี้เป็นประเทศที่มีความให้ความมั่นใจกับรถมอเตอร์ไซค์ของไทยมาก
โอ
ถึงแม้ว่าราคาจะแพงกว่าของมอเตอร์ไซค์ที่มาจากจีนนะฮะ
้ อืม
พูดง่ายว่าซื้อมอเตอร์ไซค์ของไทยคันหนึ่งเนี่ยฮะ
ครับ
เงินที่ซื้อมอเตอร์ไซค์ของไทยคันหนึ่งนี่สามารถซื้อมอเตอร์มอเตอร์ไซค์ของจีนได้นี่ประมาณสามคันถึงสี่คันครับ
โอ้โฮ
แต่ว่าอายุการใช้งานนี่คือต่างกันทีนี้ครับ
อายุการใช้งานจะสั้นหน่อย
จะสั้นหน่อยเพราะว่ารถมอเตอร์ไซค์ของจีนนี่คือใช้ไปประมาณสักปีกว่าประมาณสักปีหนึ่งเนี่ยเครื่องก็รวนแล้วครับวิ่งไม่ได้แล้วแต่ของไทยเรานี่คือแพงกว่าจริงแต่ว่าวิ่งได้เป็นห้าปีถึงสิบปีครับ
อืม
ก็เลยเป็นที่นิยมเป็นอย่างมาก และก็เลยเลยก็เลยทำให้ว่ารถของเรานี้ได้รับความนิยมก็พูดง่ายๆเหมือนกับเราซื้อรถญี่ปุ่นกับซื้อรถยุโรปนะครับ
ครับ
มอเตอร์ไซค์ของไทยนี่ก็เปรียบเหมือนกับรถจากยุโรปนะฮะของจีนนี่ก็เหมือนของญี่ปุ่นแบบนี้ครับ
อืม ครับ
ราคาถูกกว่าแต่ว่าคุณภาพก็ด้อยกว่าอย่างเมื่อเช้านี้ถ้าเผื่อเราดูรถที่ชนกันที่สายวารินเดชนะครับ
ครับ
ที่ผมดูว่าโอ้โหสภาพนี่ฮะ
รถญี่ปุ่น ไม่เหลือเลย
ตายทันที
ข้างหน้านี่หายไปหมดเลย
ยับเลยครับผม
อืม
ซึ่งถ้าเผื่อดูถ้าเป็นรถยุโรปนะคุณคุณคุณสุชัย
ครับผม
สภาพจะไม่เป็นจะไม่เป็นแบบนี้ครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าผมเปรียบเทียบอย่างเช่นรถที่ผมใช้นะฮะ
ครับ
อย่างเช่นตัว บี เอ็ม ดับเบิลยู ที่ผมใช้นี่ครับ
ครับ
รถภรรยาผมนี่โดนชนนะฮะระหว่างรถที่ชนกับรถโดนชนนี้รถคันไหนน่าจะพังยับกว่ากันครับ
รถที่โดนชนนี่ต้องพังมากกว่าแน่นอนอยู่แล้วครับ
ปรากฏว่ารถที่มาชนนั่นคือรถ Honda
อ๋อ
พังยับครับล้อโทษฮะล้อหักเลยครับ
โอ้โฮ
ล้อหักรถที่ผมรถที่ภรรยาที่ผมขับนี่ครับโดนชนเพียงแค่ฝากระโปรงยุบเข้าไปครับคือตรง
อืม
กันโคลงนี่คือภรรยาผมเพียงแค่เคล็ดเอวครับผม
โอ้โฮ
แต่ว่ารถของญี่ปุ่นนั่นคือล้อหักตรงที่เพลาล้อเขาหักเลยครับเรียกว่าหันกลับข้างเลยพูดง่ายๆนะ
อืม ครับ
พังยับเลยเนื่องจากว่าเพราะว่าหลักการการการออกแบบรถของญี่ปุ่นนั้นคือจะเป็นลักษณะคือใช้เหล็กบางเพื่อให้เบาพอเบาปุ๊บมันมีข้อดีคืออะไร
อืม
มันจะประหยัดน้ำมันครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นอย่างเช่นรถ Ford นะครับกับรถ Mazda เครื่องยนต์ตัวเดียวกันครับแต่ปรากฏว่ารถของ Ford นั้นจะน้ำหนักมากกว่ารถของ Mazda ครับ
อืม
น้ำหนักมากกว่านี่ประมาณน่าจะประมาณถ้าเผื่อ Ford หนักสามร้อยนะครับ
ครับ
ถ้าเผื่อเอ่อถ้าเผื่อ Mazda หนักสามร้อยตัว Ford นี่หนักประมาณสี่ร้อยครับเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับอีกประมาณร้อยหนึ่งเลยครับผมแต่ว่าความแข็งแกร่งก็ต่างกันซึ่งผมเองก็มีโอกาสได้ไปช่วยพี่คนหนึ่งเขาโดนรถชนนะฮะคือรถมอเตอร์ไซค์ชนท้ายเขาเนี่ยฮะ
อืม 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 ครับ ครับ
ผมไปเก็บเอากันชนท้ายของรถยี่ห้อนี้ครับ
ครับ
รู้ไหมวิธีวิธีการที่ที่ผมเก็บนะครับผมม้วนเอาแบบนี้ครับ
มัน กันชนหรือว่ากระดาษ
กันชน กันชนเนี่ยผมม้วนเสร็จแล้วผมก็ไปวางไว้ที่เอาไว้ในฝา
เออ อ๋อมันม้วนได้เลยเหรอครับ?
ฝากระโปรงม้วนได้จริงๆครับ
เขาเรียกว่าเครื่องประดับหรือว่ากันชนครับ
ครับผม
<chuckles>
ครับและคือพูดง่ายว่าเขาใช้ใช้พลาสติกใช้ไฟเบอร์นี่ครับ
เออ
หุ้มเอาไว้แล้วเขาก็มีเหล็กตัวหนึ่งครับเหล็กเหล็กประมาณสักประมาณหนึ่ง
อ๋อยัง ยังอุตส่าห์เกรงใจมีเหล็กหน่อยหนึ่ง
อ่าเอาเหล็กมากั้นเอาไว้ครับเพราะฉะนั้น
อืม
รถของญี่ปุ่นก็เลยออกแบบได้สวยงามแต่ว่าขาดความทนทาน
อืม
เวลาที่ผมซื้อรถครั้งต่อไปผมบอกว่าซื้อรถที่อาจจะกินน้ำมันหน่อยอาจจะแพงกว่านะครับหาอะไรยากหน่อยนึงแต่ว่าคำนึงถึงตอนถูกชนครับ
อื ม อื ม อื
มันปลอดภัยมากกว่าด้วยนี่คือเหตุผลว่าทำไมผมถึงเลือกใช้รถยุโรปครับ
ม ครับ ครับ
นะฮะก็เหมือนกับเวียดนามนี่ครับเขานิยมว่าของไทยแพงกว่าจริงเป็นสี่เท่าของรถของจีนนะครับแต่ว่าอายุของการใช้งานก็เป็นสี่เท่าหรือห้าเท่าของรถจีนเหมือนกันครับ
อืม ของจีน อ๋อ วันนี้เราได้เรียนรู้เรื่องเวียดนามว่า
เวียดนามว่ามีความต้องการซื้อรถมอเตอร์ไซค์มากขึ้นแต่ว่าตอนนี้ตลาดถึงจุดอิ่มตัวแล้วเพราะฉะนั้นถ้าเผื่อใครที่จะคิดว่าจะไปลงทุน
อืม ครับ
นะฮะไปค้าขายกับจีนเออกับเวียดนามเรื่องของมอเตอร์ไซค์นี่คือบางทีคงจะต้องคิดหนักแล้วครับว่าตลาดเขาถึงจุดอิ่มตัวแล้วแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เขาต้องการนะที่ผมรู้มานะเขาจะได้ลงสีครับ
อืม อยากได้โรงสี
ครับจะได้ลงสี
อ๋อ
นี่คือตลาด เอส เอ็ม อี ที่สามารถที่จะไปได้แต่ว่าแน่นอนถ้าเผื่อใครจะไปจะไปลงทุนที่ไหนก็ตามแต่ไม่ว่าจะกัมพูชาลาวเวียดนามนะครับสิ่งแรกที่ควรทำคือไปศึกษากฎระเบียบของประเทศนั้นก่อนครับ
ครับ สำรวจก่อน
แล้วบังเอิญว่าประเทศของเขาเป็นประเทศแบบสังคมนิยมนะครับ
ครับ
อำนาจของรัฐฝ่ายกลางจะสู้อำนาจของพื้นที่ไม่ได้ครับคือเจ้าเมืองนะครับคนที่ดูแลเมืองครับจะมีอำนาจเต็มมากครับ
โอ้
การตกลงจะทำอะไรปุ๊บนี่ก็คืออยู่ที่
เป็นกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่นเหรอฮะ
คือคือพรรคจะส่งคนของตัวเองนี่มามาดูแล
โอ
มาดูแลแล้วก็ให้อำนาจเต็มในในในพื้นที่
้ ไม่ต้องมาถามส่วนกลางอีกจะทำโน่นนั่นนี่
เขาจะให้อำนาจเลยว่าถ้าเผื่อ
ระดับนี้
งบประมาณขนาดนี้สี่ร้อยล้านนี่โครงการสี่ร้อยล้านนะคนนี้ตัดสินใจได้ได้เลยครับไม่ต้องถามส่วนกลางครับซึ่งต่างจากของเราของเรานี่คือต้องส่งเรื่องไปที่ส่วนกลาง
อืม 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 ครับ
อันนี้คือเพราะฉะนั้นคนไหนจะลงทุนในเวียดนามหรือว่าที่ต่างประเทศครับควรจะไปศึกษาระเบียบและก็วัฒนธรรมของเขาด้วยให้รู้ว่าเขาต้องการอะไรนะครับซึ่งแต่ละประเทศจะแตกต่างกันมากทีเดียวนี่คือจุดสำคัญมากครับ
อืม โอ้
ครับ
อ่ะ หมดเวลาของช่วงอาเซียนแล้วนะครับ